สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Push Me If You Can นะคะ เราจะมาเจอกับแขกรับเชิญสาวสวยนะคะ นางแบบ ใครๆก็ต้องรู้จักเธอคนนี้นะคะ เธอบอกว่าเธอแข็งแรงมาก เดี๋ยวดูกันสิว่าจะแข็งแรงจริงหรือเปล่า
รู้จัก taichi Diva ไหม รู้จักสิคะ พี่โอ๋ลำดวนไงคะ เคยรักกันหรือเปล่า ยังจำไม่ได้
เคยรักเธอหรือเปล่า ยังจำไม่ได้ เรารักกันเมื่อไหร พูดมา สักคำ
รู้จักไทเก๊กไหม รู้จักค่ะ เพราะว่าเห็นอากงอาม่าเล่นที่สวนลุมประจำตั้งแต่เด็กเลยค่ะ โอ้พี่โอ๋ลำดวนเป็นแชมป์ผลักมือสองเหรียญทองเลยเหรอคะ โอ้โห ลูกหมีก็ทำได้ค่ะ โอ้ยผลักพี่โอกระเด็นแน่นอนค่ะ เพราะว่าลูกหมีเนี่ยเล่นโยคะทุกวันแล้วก็แข็งแรงด้วย ไม่ใช่อ่อนๆนะคะ
วันนี้ลูกหมีจะผลักโอไปไหมนั่นเหรอคะ จริงๆโอก็อยากจะต่อให้สองน้องลูกหมีเลยนะคะ ช่วงเนี้ยบริจาครถวีลแชร์ให้กับคนพิการอยู่ที่ยากจนมากๆอยู่ก็ทำไปได้เอ่อห้าหกคันเจ็ดคันแล้วนะคะ เนื่องจากเพื่อนเนี่ยทำมาตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็มาชวนเรา แล้วเราก็ไปชวนเพื่อนๆต่ออีกทีนะคะ มีทั้งเพื่อนที่มากรุงเทพนะคะ มีทั้งเพื่อนที่สายน้ำผึ้ง แล้วก็เพื่อนที่เป็นพริตตี้รุ่นคุณแม่เนี่ยนะคะ ก็ช่วยกันบริจาคเข้ามาเยอะเลย ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลย ดีใจมากเลยถ้าเกิดว่าโอได้ทำรายการขึ้นมารายการหนึ่งอย่าง Push Me If You Can เนี่ยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนของเพื่อนนะคะ ก็เห็นว่าเอ๊ะผลักโอไม่ไป ก็เลยแบบจะมาลองท้าโอผลักกันหน่อย แต่การผลักเนี่ยก็ต้องมีการท้าทายกันนิดนึงนะคะว่าแล้วถ้าผลักไม่ไปจะได้อะไรล่ะ ผลักไปจะได้อะไรล่ะ เพื่อความสนุกสนานนะคะ งั้นโอก็เลยคิดว่าเอ้า ในเมื่อจะมีการท้าทายกันแล้วเนี่ยเราก็ควรจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะมาดูว่าเราจะได้เพิ่มอีกสักคันไหมนะคะ สำหรับกติกานะคะ Push me if you can เรามีกติกายังไงนะคะ ก็เราก็จะให้แขกรับเชิญของเราที่ท้าเรามาเนี่ยมาผลักเราค่ะ วิธีการผลักง่ายมากเลย ขาซ้ายนำนะคะ แล้วก็ยืนกันอย่างนี้ แล้วอีกคนหนึ่งให้ผลักเราตรงช่วงนี้เลย ช่วงช่วงท้องเลยนะคะ ผลักเต็มที่เลยนะคะ อีกครั้งที่สองก็ขาขวานำนะ ขาขวานำตะกี้ซ้ายนำนี่ขวานำแล้วก็ให้ผลักเราเหมือนกัน เท่ากับว่าเราจะให้โอกาสผลักได้สองครั้งเลย บางคนถนัดซ้าย บางคนถนัดขวานะคะ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ ให้ทดลองได้ แล้วก็จะดูกันสิว่าจะผลักเราไปหรือเปล่า นี่นะคะน้องลูกหมีง่ายมากน้องอันนี้พี่จะให้น้องลูกหมีซ้ายนำก่อนนะคะเพื่อว่าเผื่อลูกหมีถนัดซ้ายหรือถนัดขวา
ค่ะ ได้ ค่ะ
แล้วก็ให้ผลักพี่แบบนี้เลยผลักตรงไหนอ่าแล้วก็ผลักไปแรงๆเลย
ตรงนี้เลยนะ ผลัก
เอาให้สุดแรงเกิดเลยพร้อมไหม
โอเค ได้ พร้อมค่ะ
อ่ะไปผลักเฮ้ยอย่าไปผลักแรงๆแรงๆอีก
อี
แรงๆอีก
ไอ้
แรงๆอีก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 
ไอ้
อ่ะอีกข้างหนึ่งไม่ถนัดใช่ไหมถือซะว่าตะกี้ไม่ถนัดนะอ่ะเอาไงเอาให้พร้อมเอาให้พร้อมพร้อมยัง
พี่โอ อะไร โอ๊ย โอ๊ย หนึ่ง หนึ่งสองสามไอ้พี่โอ
เอาพร้อมพร้อมพร้อมเร็วเร็วเร็วทำไมไม่มีแรงเลย
ไอ้ ไอ้อะไรวะมันมีอย่างมีด้วย
ผลักมาผลักมาจะทำอะไรให้ดูผลักกันนะผลักเลยขึ้นไป
เอ้ยผลักอยู่
อ่ะเร็วขาเดียวขาเดียว
ไอ้โอ๊ยมีค่ะเดียวโอ๊ยว้ายพี่โอ
ขาเดียว ขาเดียวเร็ว เอาผลักดิเอาเร็ว
พี่โอ
เอาเร็วเอาเร็ว
พี่โอ
เอาเร็วเอาเร็ว
พี่โอ
เย้
พี่โอ
ก็ต้องขอบคุณน้องลูกหมีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะหมีแพ้แล้วหมีต้องทำบุญกับพี่โอ
<laughs> น่ารักมากๆน่ารักมาก
ใช่ แล้วก็ขอบคุณพี่โอที่ที่นึกถึง
ๆโอ้ยินดีมากยินดีมากๆเลย
แล้วก็ขอให้พี่โอสวยวันสวยคืนเป็นร่ำรวยมีความสุขตลอดกาลค่ะค่ะ
สาธุ <laughs> ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราคือน้องลูกหมีนะคะ นางแบบสาวสวยที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเธอก็ยังสวยและหุ่นดีเหมือนเดิมนะคะ
<laughs>
วันนี้ก็มาทำบุญกับโอด้วย เพราะวันนี้ท้ามากะว่าผลักโอได้แน่ๆเลย
ค่ะ <laughs>
วันนี้ก็เลยโอก็เลยได้เงินสมทบทุนไปซื้อวีลแชร์ให้กับผู้พิการนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณน้องลูกหมีมากเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยเหนื่อยมากพี่โอสุดยอดมากอย่างกับพลังช้าง <laughs> คือแบบเอาพลังมาจากไหนก็ไม่รู้ว่าอยากอยากแบบอยากอยากให้พี่โอสอนนิดนึงค่ะสอนเทคนิคนะคะ
ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะคะ Taichi Diva ค่ะ เรามีทั้งเพจและมีทั้ง YouTube เลยนะคะ ถ้าเกิดชื่นชอบกันขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะคะ สำหรับใครที่คิดว่าแข็งแรงนะคะนี่ท้าโอมาเลยค่ะ มาผลักโอดูซิว่าโอจะกระเด็นหรือคุณจะกระเด็นนะคะ และโอจะได้วีลแชร์ให้กับคนพิการเพิ่มต่อหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ